เฮ้ยสีเขียวบุกสีเขียวบุกสีเขียวบุก ทุกคน มันขึ้นกูลง ลงไปตีบ้านมึงอะเกี่ยววะ มาแล้วฆ่ามัน ฆ่ามันไปสวย ฆ่าเยอะจังวะ เฮ้ยจะแตก ทำไมดับกระจอกจังวะ ไอ้นี่มันก็ อยู่จากที่เดิมเป็นบ้า เฮ้ย ทำไมมันได้อย่างนี้กู นี่มันสามพันมันได้
ทุกคนครับ ถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเล่นบ้านเพื่อนนะทุกคน หวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะ อย่าด่ากูละ
มันมีคนดูอ่ะ
มีอยู่แล้วดิเพื่อน
ไม่รู้
โอเค โอเคนะทุกคน เล่นต่อเลย ทุกคนผมไม่ได้เสกนะ ผมเล่นมาหลาย อี พี มากเลย ถ้าอย่าข้าม อี พี มานะ ไม่ใช่ดู อี พี หนึ่งแล้วข้ามมา อี พี สุดท้าย ยอดเลยนะทุกคน ขุดต่อนะ ทุกคน กูโดน Enderman ตีตกโลกตาย อีห่า
สวย สวยแล้ว
โอเค
ไม่ตายแล้วคราวนี้
รู้แล้ว อ่า ขอเยี่ยมที่ก่อนหน่อยเพื่อน อ่า เอาละฮะชุดเกาะ อ่า
ไม่รู้มันดิมันลองดูมันดิ มันดูรู้มันดิ จะว่ารู้ว่ามันเหลือแค่ไหน
โอเคนะทุกคน อ่า ได้เอ็นชาร์
ที่มันตีตายไปสิบสิบตัวดูดิดูเพื่อน
โอเค
เห็นไหม ดูดิอันนี้ดีไม่ดูดิดู มีแต่อันแบบว่าเป็นเกาะเกาะเทพๆดูดูนี่การดูด
อืม
การดูด
อืม
ขอยังมีการดูดกี่อันอยากรู้
ศูนย์ โอเค ได้ดาบเพชรมาแล้ว ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน แกดาบเพชรเออเออ
อืม
โอ้โห มีกล่องหลายอันชิบหาย มีปีกอิเลท่าหลายอันเลย
สต็อกเยอะมากเบาๆเบาๆเบาๆ
ไม่ไงบ้าๆเราเล่นเราเล่น โอเค
นี่มันบากุชบากุชบากุช
โอเค
ทำไมไม่เป็นแบบนี้วะ
เอ้า ลืมไป ไอ้โง่ โอ้ยเหี้ย กูไม่มีเวล
เอ้ากูกำยาไปบังโดนเฟลน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวก็แตกแล้ว
โอเคทุกคน ได้เวลาอัปเกรด ปง ชิบหายแล้ว เลเวลหาย
อีกแค่แรงเดียวเองเพื่อจะเพื่อจะขึ้นแรงต่อไปแล้ว
โอเคนะทุกคน เข้าสู่ยกคนกากเหมือนเดิม
อีกแล้ว
โอเค กูเชื่อก็ได้ว่าโลกไมน์คราฟมันโหดร้าย ของจริง
แรงรถ ไป
เออ
ไปแล้ว
คลิกกูพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรดิ ตอนนั้นมันถ่ายคลิปเองก็บอกว่า เสียงเข้าไปไม่แหลกจริงไม่ตายหรอกเองบอกว่างั้นตอนนั้นตอนที่มันถ่ายคลิป
เออ แต่นี่ก็เข้าเยอะเกิน โอเค หาของต่อ ของกูหายหมดแล้ว
ต้องมาจากหาพ่อมึง
ไม้โผล่มาเยอะจังเลยวะ ยิ่งขวานก็ไม่มี แน่แต่เวลาผ่านไปแค่ไหนกูก็ยังจะตี monster เหมือนเดิม เสียงดังชิบหาย
มันเรื่องมันมันดังแบบทุกคนของดูดิ
อ่า เรียบร้อยตาย
เป็นไรตายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน โอเค ลืมไปว่ามีมอสอยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ของกูเนี่ยหาย อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ คนเราพลาดกันได้
ใช่
อ่า
พูดถูกคุณ พูดสำนึกเพื่อนได้เลย
คนเราเริ่มใหม่กันได้ โชกูบ็อกกูหายไปหลายอันเลย <laughs> โอเพน โอ้ ของเยอะชิบหาย อย่าบอกนะ ใต้โลกมีของกูอะ อ๋อ ไม่มี กูคิดไปเอง หรือเปล่าวะ ยับ เฮ้ย ลองดูไม่น่าเสียหายว่ะ
เสียหายอะไรร้านไหม
ไม่ล้านหรอก
งั้นกูขอนะไอ้นี่ โอ้ จะทำคุณเลย กล้าทำคุณเหรอ กล้าทำคุณเหรอเหยียบแม่ นึกว่าจะได้เหลี่ยมแล้วโว้ย
โอเค สรุปไม่มี กูแค่คิดไปเอง เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
อย่าพูดไปงั้นสิ เสียงมันไม่ชอบ
โอเค ไม่เป็นไร มีของอยู่
เจ๊น่าจะไม่เป็นไร
เฮ้ย ทำไมกูไม่เก็บแบบนี้ตั้งแต่แรกวะ
เสียหายอะไรร้านเลย
ไม่ล้านมากหรอก
ตังมันเยอะตังมันเยอะต้องเสียหายเลยนะ มัน
อย่าหล่นโลก โอเค ไม่หล่น ไม่หล่น
ตรงนี้อะไร แดง มีแดงจ้าฉันมาแล้วจ้า ฉันหนีเธอมา เธอไปอยู่ไหนมา ฉันมีเตียงเอาไหมล่ะ เอาล่ะ แตก โอ้
โอเค ของกลับมาแล้ว
บุกแดงบวกแดงบุกแดงบุก ไอแดง อืม อืม
ของข้ากลับมาแล้ว เสียงน้ำลายเยอะจังวะ
บ้านไม้
อุ้ย ตกใจหมด แม่งโผล่ตรงหน้ากูเลย
ไอ้สีแดงมันจะตีทีมใครไม่รู้เรื่อง
อ้าว เก็บของ เอาไม่วะมา โอเคนะท่านผู้ชม นี่คือ อี พี สุดท้ายของ Minecraft One Block แล้ว เพราะว่า เอิม นั่นแหละ โอเคนะทุกคน นี่คือ อี พี สุดท้ายแล้ว ย้ำนะครับ อี พี สุดท้ายแล้ว ใช่ ผมจะไม่ฆ่า Ender Dragon แล้ว เพราะว่าแค่นี้มันก็ยากเกินไปแล้วนะทุกคน บายแค่นี้แหละ